สวัสดีครับ ผมชื่ออ้น เป็นน้องชายของพี่เอครับ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านบ้านใหญ่ผัดไทยเตาถ่าน เมื่อก่อนพี่แกเริ่มขายจากรถเข็น ขายในซอยอินทามระ 47 พี่เอ แฟนเขา แล้วก็เพื่อนเขาอีกคนนึงพูดไม่ได้ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าผัดไทยไร้เสียง ผัดไทยเราเนี่ยจะผัดกระทะต่อกระทะ และเป็นสูตรโบราณ วัตถุดิบใหม่สด กุ้งเราก็ตัวใหญ่ ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ถ้าคนชอบกินผัดไทยเนี่ย อย่างน้อยก็ชอบกินถั่ว เม็ดมะม่วงหิมพานต์มันก็จะเพิ่มความมัน พี่เอเนี่ยใช้เตาถ่านมาตั้งแต่เปิดร้านวันแรกเลย เตาถ่านเนี่ยมันจะช่วยมีกลิ่นควันถ่าน มันจะหอม ของเราจะมี 3 เตา เตาแรกเนี่ยจะเป็นพี่เอเป็นคนผัดเป็นคนปรุง เตาที่ 2 ก็เหมือนกับว่าเรามากวนให้เส้นมันเข้าเนื้อ เตาที่ 3 เป็นเตาสุดท้ายที่เราต้องมาใส่ผักใส่ไข่ ที่ลูกค้าชอบสั่งก็คือเส้นเล็กกากหมู เส้นเล็กทะเล เส้นเล็กทะเล ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ และก็ใส่กากหมู จะมีความเผ็ด 4 ระดับ ตั้งแต่ไม่เผ็ดเลย เผ็ดน้อย เผ็ดกลาง เผ็ดมาก แล้วแต่ลูกค้าจะชอบ ทางร้านเราก็ได้มิชลินมา 4 ปีแล้ว ก็เป็นความภูมิใจของทางร้าน ก็อยากฝากร้านผัดไทยร้านเล็กๆ ร้านหนึ่งเปิดรับสั่งทาง Delivery นะครับ สามารถ search หาชื่อร้านบ้านใหญ่ผัดไทยเตาถ่านได้เลยครับ